สาธิตนี้ยังไม่ได้เจอเลขาพี่จอนนี่เลยครับเป็นไงพ่อเห็นหลงเลขาเหรอมีความรู้สึกยังไงตอบให้ FC ได้ยิน
น้องเขาน่ารักมากเลย
โอ้ยปากเลย เอาฝากซิงเกิลใหม่หน่อยที่จะปล่อยสงกรานต์นี้
ฝากเพลงผมด้วยนะครับ
มึงอยากเพลงมึงเนี่ยมึงอยากได้ใครเป็นนางเอกตอบ
อยากได้ที่รัก
อยากได้น้องชมพู่เป็นนางเอกกันวะโอ้พี่น้องกันเห็นดีน้ำก็มันก็ค่อยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อมันบอกว่าอยากได้น้องชมพู่เป็นนางเอกนะครับ วันนี้ครับ น้องเลขาส่วนตัวผมได้ทำงานได้ออกงานอย่างเป็นทางการกับการทำงานทางด้านดนตรี ให้เธอได้มีประสบการณ์ เธอเก่งมากครับ เธอคล่องมากนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องชมพู่ด้วยนะครับ นี่คือเลขาส่วนตัวของจอนนี่มือปราบนะครับ ที่เธอมาทำงานในช่วงปิดเทอม และผมก็จะได้ถ่ายทอดประสบการณ์ต่างๆ ประสบการณ์ชีวิตต่างๆนะครับ นี่เธอจะได้ไปกับผม ซึ่งแต่ละวันผมได้พบเจอผู้คนมากมายนะครับ เป็นไงเช่นเฮานักร้องมาฮอดแล้วบ่
ดีครับ
ฮะ
ดีครับ
กูถามว่านักร้องมาฮอดแล้วบ่
ใกล้แล้วครับใกล้ฮอดแล้วครับ
แกฮอดแล้วว่านะครับ ใส่ซูเปอร์สตาร์นักร้องเฮาพ่อไอ้สาธิตมีแห่งยาง
อยู่ข้างในครับนั่งตายอยู่
ลืมสัมภาษณ์สาธิตกับเลขาเลยยังไม่เจอยังไม่สาธิตยังไม่เคยเจอเลขาส่วนตัวเลยนะเรียกพี่สาธิตออกมาหน่อยดิ นะเชิญหน่อยดิลูกมาหน่อยโอ้โหเนี่ย ออกมาสักก่อนหน่อยดิ ไหวอยู่บ่นี่มึง ไหวบ่
ไหน
เป็นแต่แล้วนี่ง่ายอยู่บ่นี่เราอัดเสียงนี่ฮะ
ประมาณ10 นาที
เดี๋ยวสัมภาษณ์ก่อนสาธิตนี่ยังไม่ได้เจอ
10 นาที
สาธิตนี่ยังไม่ได้เจอเลขาพี่จอนนี่เลยครับเป็นไงพ่อเห็นหลงเลขาเหรอมีความรู้สึกยังไงตอบให้ FC ได้ยิน
น้องเขา
เป็นยังไง หันหน้าใส่กล้องน้ำ
น้องเขาน่ารักมากเลย
โอ้ยปากมึงเลย เอาฝากซิงเกิลใหม่หน่อยที่จะปล่อยสงกรานต์นี้
ฝากเพลงผมด้วยนะครับ
ครับที่ไม่ได้ปล่อยมาหลายปี
ดีไม่ บ่อยมาหลายปี
ซึ่งผมเป็น นักร้องเบอร์หนึ่งของทางค่าย
ผมเป็นนักร้องมือหนึ่งทางค่าย
ตอนนี้มาอยู่ค่ายที่3แล้ว ตั้งแต่นุ่นเรคคอร์ดจนมาเป็นจอนนี่มิวสิกจนวันนี้จนมาเป็นจอนนี่เรคคอร์ด
ครับ
วันนี้นะครับซึ่งเป็นค่ายเปิดใหม่ นะครับซึ่งจะไปปล่อยงานในช่องเสื้อสีน้ำเงิน นะครับซึ่งเป็นค่ายจอนนี่เรคคอร์ด ผลิตงานเพลงให้กับน้องๆ JN ที่ก็ยังหลายคนที่ยังไม่ได้ ผลิตงานใครที่ยังมีความตั้งใจยังคิดว่าตนเองสร้างกระแสให้ตนเอง มีความทะเยอทะยานที่อยากจะทำงานเพลงผมพร้อมสนับสนุนอยู่แล้วบางคนก็เงียบบางคนก็หายไปเลยบางคนก็ไม่สนใจจะสร้างตนเองสร้างตัวตนตนเองขึ้นมาผ่านทางโลกโซเชียลอะไรเลย คุณเงียบผมก็เงียบแค่นั้นเองวันนี้แต่วันนี้ก็เปิดหัวจั่วเลยก็คือ ซิงเกิลใหม่ของสาธิตเพื่อจะต้อนรับสงกรานต์นี้โดยดนตรีของอาจารย์ป้ายนะครับเอาให้จั่วได้น้องเด้อเอาให้แบบเต้นสงกรานต์กันคักเลยเด้อ
โอ้ยผมฟังแล้วจวด
จวด วันนี้นี่แหละคือบรรยากาศของการทำงานของพี่นี่ก็คือทีมงานในพี่เชนอยู่กับพี่ นานมากเดี๋ยวพี่แทนก็มาส่วนพี่สาธิตนี่เป็นซูเปอร์สตาร์ประจำค่าย <laughs> บูเป็นตาสแตก <laughs> ช่วยยิ่ง ครับวันนี้ก็ได้น้องชมพู่ได้นี่ครับเลขาส่วนตัวนะครับได้ออกเฮ้ยมายืนสว่างๆหน่อยมานี่กล้องสว่างไหมกล้อง มาตรงด้านนี้เนาะสาธิตมานี่สาธิต มาเพื่อจะได้โปรโมทเพลงตนเองหน่อยเชียนจังมานี่ แน่ แน่ เฮ้ยอดีตเลขาส่วนตัวหลวงพี่นะมึงต้องเข้าใจนะ อย่าจีบน้องเขาไปไหนนะมึง
ผมควรจีบได้ว่า
โอ้ยชัวร์คือเขาครับ อ่ะยังไงก็ฝากติดตามนะครับซิงเกิลใหม่ ของทางค่ายจอนนี่เรคคอร์ดนะครับซึ่งสาธิตก็เป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของทางค่ายนะครับเพลงนี้นะครับตั้งใจว่าจะทำเป็นแผ่นซีดี นะครับ เอาไว้ไปติดหางสั่ง ครับ
นนตรี เป็นนักเรียนได้สม
คาดหวังไว้กี่วิว พ่อพันวิวบ่ คาดหวังไว้จักวิว
กาย กายหมื่นอยู่
ไกลหมื่นวิวก็มีแต่กูกับมึงที่ฟังเนี่ย ก็บอกให้น้อง บอกน้องชมพู่ซอยเชียร์ซอยแช่หน่อยเด้อ
เหมาะ ที่รัก
มึงนี่ บ่ได้เลยดิเหมือนเดิมสัวเหมือนเดิม ก็พ่อในหัวนะมันคือเขาเฮ้ยถามเนี่ยบอกมอเตอร์เวย์ไปใส่มี FC ถามมาเยอะว่ามอเตอร์เวย์ไปใส่ตอบ
มักฝากโมเสเมก็จับไปโรงพยาบาลศรีมาอาโบเลยครับ
นี่คือคำตอบจากสาธิตที่ผู้รู้นะครับบอกมอเตอร์เวย์ถึงจับไปโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์แล้วครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวกับพวกผมก็สิขออนุญาตเข้าห้องอัดนะครับก็ต้องขอบคุณน้องชมพู่น้องเชนอาจารย์ป้ายอาจารย์อัด สาธิตตายต่ำนะครับวันนี้ไหวไหวว่าเป็นอะไรวะมื้อนี้
แล้ว
เร็วเร็ว มองว่าอย่างนี้
บ่มันได้กินเหล้า
วันนั้นกินเราตั้งใจอย่างดีแม่นวะ
และ
ได้ยินว่าลูกพี่เสียเพลงให้ดีใจวะ
เว้ยลูกพี่ตั้งหา บ่ให้กินเหล้าผมก็บ่กินเหล้า
ตั้งใจสิมาของอันเลย
ครับ
แม่นบ่
ครับ
ตั้งใจอย่างดีเลย
ครับ
ขอกำลังใจจากน้องชมพู่หน่อย
ที่รัก ฝากเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยนะ
ที่รักฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะมาสัน โอ้ เอาพี่น้องครับทางไหนก็ฝากซิงเกิลใหม่ของสาธิตณเวลานี้ยังไม่มีคำร้องนะครับ สีไปแต่งเอาผมสีไปแต่งเอาข้างหน้าเนี่ยครับยังไม่มีชื่อเพลงยังไม่มีคำร้องเลยนะครับสิมีแต่ดนตรีเห็นว่าให้ก่อนสีผ้ากันไปแต่งเอาข้างในนะครับถ้าฟังเอาได้พี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นแนวไหน เป็นอุกอังแห้งเป็นเพลงอีกหนึ่งเพลงในโลกนี้นะครับที่มาขึ้นเอาหนานะครับ มาขึ้นเอาหนา อ้าวไหวเนาะ
ไม่
ไหว
ไม่
ไหวเนาะ เอาสิเพลงนี้มาทายกันว่าสิฮอดกลัวบ่ฮอดหมื่นวิว เอากูหาเอาหาซีต่อ
ผมลอง
ลองวะลอง
ผมลองไง
แม่นบ่
ฮอด
ฮอดหมื่นบ่
กายหมื่น
ไกลหมื่นแม่นบ่
หลังได้ ผมเพิ่งเลือกไป20,000
เอาฝากเชียร์มันฮอดหมื่นวิวนะครับสงกรานต์นี้นะครับเดี๋ยวตั้งใจจะปล่อยวันที่1 เมษายนนี้นะครับเดี๋ยวหลังจากนี้น้องชุ่มมานี่หลังจากนี้กระบวนการการทำงานเพลงของพี่จอนนี่นะนี่คือการเข้าใส่เสียงพอใส่เสียงทำดนตรีเสร็จ mix master เสร็จปุ๊บ ก็จะต้องกระบวนการสร้าง MV เดี๋ยวจะต้องหนูก็ต้องช่วยงานคิดในการออกกองที่พี่จะเอาสิตอนนี้ถามเลยมึงอยากเพลงมึงเนี่ยมึงอยากได้ใครเป็นนางเอกตอบ
อยากได้ที่รัก
อยากได้น้องชมพู่เป็นนางเอกกันวะโอ้พี่น้องกันเห็นดีน้ำก็มันก็ค่อยคอมเมนต์มาด้วยครับเด้อมันบอกว่าอยากได้น้องชมพู่เป็นนางเอกนะครับฝากติดตามซิงเกิลใหม่ของสาธิตตายต่ำด้วยครับลาไปก่อนครับขอบคุณน้องชมพู่มากๆขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับฝากติดตามซิงเกิลใหม่จากค่ายจอห์นนี่เรคคอร์ดนะ
ขอบคุณครับ
ครับที่จะปล่อยเร็วๆนี้สงกรานต์นี้เจอสาธิตทั่วโลกแน่นอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ